สวัสดีครับ ครับมาพบกับสตาร์ทกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ เอส พี Center Car ขงเบ้งนะครับซอยเสรีไทยเจ็ดสิบนะครับที่เดิมที่ประจำที่ผมอยู่นะตอนนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำคันนี้เลยรถทำมาหากินนะครับ Isuzu หนึ่งจุดเก้า S DDI นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นตอนเดียวนะครับสำหรับคันนี้ภายนอกเนี่ยเป็นสีขาวเดี๋ยวผมจะพาชมรอบตัวรถกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างกระจังหน้าของตัวรถนะครับตัวนี้จะได้เป็นไฟ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านด้านข้างนะครับด้านล่างตัวนี้จะเป็นคู่กันนะครับ สีภายนอกตัวรถนะครับจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กตัวนี้ครับจะเป็นล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานนะครับขอบสิบห้านิ้วนะครับ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มด้านข้างนะครับ นี่ครับ เบ้ามือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่แม็กไลเนอร์ด้านบนนะครับจะไม่มีรอยเจาะไม่มีรอยติดอะไรเลยไม่ได้เคยติดข้อไม่เคยติดรั้วนะครับตัวนี้ไม่เคยติดตู้ด้วย แม็กไลเนอร์นะครับค่อนข้างสวยมากนะครับคันนี้ แล้วก็ตัวเม็ดอาร์คหรือว่าหัวน็อตนะครับที่ฝาท้ายนะครับไม่เคยมีการขยับไม่มีการชนเลยทั้งสิ้นนะครับคันนี้ รถเข้ามาใหม่ๆครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยรถทำมาหากินนะครับเอาไปติดคอกติดรั้ว วิ่งเพื่อหารายได้ได้นะครับสำหรับคันนี้ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายค่อนข้างใหญ่นะครับเด่นสะดุดตานะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ ตัวด้านข้างตัวรถนะครับโดยรวมค่อนข้างสวยมากครับรถยังไม่มีการเก็บสีใดๆทั้งสิ้นครับมีแค่รอยขีดข่วนนิดเดียวนะครับไม่มีการชนหนักนะครับพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหายเราไม่เอามาขายนะครับ ภายในตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็น กระจกไฟฟ้าด้านข้างแล้วนะครับภายในเป็นสีดำนะครับทั้งคอนโซลแล้วก็ตัวเบาะเบาะตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกัน ตัวนี้ตัวเกียร์นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ ธรรมดาหก speed นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอวิทยุนะครับสามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม ได้นะครับ แอร์เป็นระบบ manual แล้วก็ที่ตัวพวงมาลัยตัวนี้จะยังไม่มี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ เลขไมล์ของตัวรถนะครับคันนี้วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม ก็ฝากระโปรงหน้าตัวรถนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมห้องเครื่องกันเลย นี่นะครับห้องเครื่องรถเข้าใหม่นะครับรถยังไม่ได้มีการทำความสะอาดหรืออะไรเลยนะครับค่อนข้างใหม่มากนะครับสำหรับ Isuzu หนึ่งจุดเก้า ตอนเดียวคันนี้นะครับหัวนงหัวน็อตนะครับแก้มด้านบนแล้วก็เป็นฝากระโปรงเนี่ยเม็ดอาร์คอะไรเนี่ยอยู่เดิมๆครบหมดทุกจุดนะครับผม ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจเนี่ยสามารถเอาไปทำอาชีพสร้างอาชีพได้นะครับติดรั้วขนคอกอะไรพวกนี้ส่งของได้สบายๆเลยครับสำหรับค่าตัวของ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า S DDI คันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยราคาอยู่แค่เพียง สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้านะครับผ่อนแค่เพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสามารถ เอารถคันนี้ไปวิ่งทำอาชีพได้เลยนะครับเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยผ่อนเองได้เลยแล้วก็ลูกค้าท่านไหนครับที่สนใจเนี่ยก็ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผมหรือนัดหมายดูรถได้ที่เสรีไทยเจ็ดสิบนะครับ เอส พี Center Car ขงเบ้งนะครับติดต่อหาสตาร์ทได้เลยครับผม